ขึ้นเสือกมาหดน้ำผักพี่น้อง ปลูกผักปลูกหลายอย่าง แนวมันกินได้ปลูกเบิด ผักกาด ผักกาด แนวกินได้ปลูกเบิด ข้างบ้าน พริกเด้ พริกกำลังจะออก นี่ครับ เป็นหน่วยครับ พริกนี่ เนี่ย ต้นนี้งามพี่น้อง เขียวงามขนาดเลย ผักกาด งามหลาย ต้นหอม ต้นหอม เอาไว้ใส่ลาบใส่ก้อย ใบมะกรูด นี่ต้นมะกรูดนำนี่ นี่พี่น้องเอาใส่ต้มไก่ต้มเป็ด แซ่บนัว แซ่บนัว นี่ของดีตัวนี้ นี่พี่น้องต้นฟักทอง ต้นบักอือบ้านเฮานี่ครับ กำลังใหญ่เลย พุ้น ต้นบักอือ นี่ครับ เลื่อยไปพุ้นน่ะ บักไกลเลย ปลูกผักบุ้งนะฮะ ผักแนวกินได้ทุกอย่าง โอเคครับ เท่านี้ สวัสดีครับ